สวัสดีครับ บางมดการช่างนะครับ กลับมาแล้วครับ วันนี้ได้รับแจ้งเหตุแล้วลูกค้านะครับ เสียที่วัชรพลครับ เราก็เดินทางออกมาครับ มาดูตรวจเช็ครถลูกค้าว่าเป็นอะไรเสียครับ มาถึงก็เริ่มงานเลยครับ ตามสไตล์บางมดการช่างครับ เอ่อตรวจดูก่อนว่า รถยังไปได้ต่อหรือเปล่า โหอาการก็หนักครับ น่าจะลูกสูบทะลุครับ อาการประมาณนี้ครับ เรื่องการทำงานของระบบอูนี้เราจะไม่อยากพูดเยอะนะครับ แต่งานบริการเนี่ยเราจะทางอูบางมดเรา ขอถ่ายเกี่ยวกับงานบริการของเราดีกว่าครับ นี่ครับ โอ้ ดันออกอย่างนี้มีสองสาเหตุเท่านั้นครับ ไม่ลูกสูบทะลุ ก็แหวนครับ ดูแล้วก็ไม่น่าจะไปได้ แต่ทำยังไงล่ะครับ ไม่ให้รถลูกค้าต้องจ่ายค่า เอ่อยกรถกลับ แก้ไขครับ กลับบริษัทเลยครับ มาถึงแล้วก็ <laughs> เจอรถที่ของเราเองครับ มีปัญหาบ้าง แก้ไขเสร็จมีงานต่อครับ ได้รับแจ้งเหตุครับ รถลูกค้าคราวนี้ที่บางนานะครับ ถนน สองร้อย ปี ก็ออกกันเย็นมืดเลยครับ ไม่ต้องห่วงครับ ยังไงก็ต้องเอารถลูกค้ากลับให้ได้แน่นอนครับ ไม่ต้องเสียค่ารถยกรถลากครับ เอาครับกว่าจะไปถึงบางนาก็ออกจะครึ้มๆหน่อย ถึงหน้างานเหมือนเดิมครับ ลงมือครับ วิเคราะห์อาการ ตรวจเช็ค ว่าเป็นที่อะไร เบื้องต้นเจอสาเหตุคือน้ำมันเครื่องแห้งกับน้ำแห้งเลยนะครับ อันดับแรกลองเติมน้ำดูก่อน ลองสตาร์ทเครื่องก่อน ว่าเป็นยังไงบ้าง เติมน้ำไปครับ น้ำอยู่ นี่เราก็เตรียมของมาครบหมดเลยนะครับ ตามที่อาการลูกค้าบอกบอกว่าน้ำแห้ง เราก็เตรียมน้ำ เตรียมอะไรบางตัวมา ผลสุดท้ายไม่ใช่ครับ น้ำมันเครื่องลูกค้าไม่มีเลยด้วย ต้องออกวิ่งมาหาน้ำซื้อน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าครับ กลับไปหาลูกค้าก็มืดเลย แต่ไม่ต้องห่วงครับ ยังไงต้องเอากลับให้ได้ครับ บางทีคลิปของเรานะครับ อาจจะตัดต่อกันเอง พากย์เสียงเอง ทำทุกอย่างเองครับ มือใหม่ครับ แต่ยังไงก็ฝากด้วยครับ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ เสร็จแล้วรอตรวจเช็คความพร้อมครับ ประเมินอาการว่าไปถึงกับบริษัทได้ไหม เราทำเต็มที่ครับ อยู่กับลูกค้ายันมืดครับ โอเค ไม่มีปัญหาอย่างอื่นเพิ่มเติมเข้ามาไปได้ครับ ลูกค้ากำลังกลับบริษัทเลยครับ ไม่ต้องเสียย้ำนะครับ ไม่ต้องเสียค่ารถยก รถลากจูงทั้งสิ้นนะครับ ขอบคุณครับ บางมดการช่างครับ